หลวงปู่เนี่ยคือจำศีลอยู่ข้างใน
ครับ
เขาก็จะมีคนเฒ่าคนแก่มาจะมีอยู่สามคนที่คอยดูแลหลวงปู่อยู่ที่นี่ครับเขาก็จะมานอนเฝ้าก็มีอยู่คืนหนึ่งหลวงปู่ก็มาปลุกสามคนเนี้ยบอกว่าให้ลุกขยับออกมาข้างนอก
เพราะ
จะมีคนมาหา เดี๋ยวเขาจะมาหาเขาพูดอย่างนี้
เดี๋ยวเขาจะมาหา
เขาจะมาหา ระวัง สามคนเขาบอกนึกในใจ ใครหลวงปู่
เวลานี้ด้วย
เวลานี้ดึกดื่นแล้วใครจะมา ก็ออกมาข้างนอกแต่แรกเขาได้ยินเสียงก่อนว่าได้ยินเสียงแบบว่า เหมือนอะไรไปถูกกับพื้นนะครับ
อือฮึ
คือคือคือ
เป็นเสียงเหมือนเหมือนเสียง
มีเสียงครับ
เสียงความเคลื่อนไหว
เหมือน ความเคลื่อนไหวของพื้น
ครับ
คือคือเหมือนอะไร เหมือนตัวอะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ชะโงกไปดูเขาก็เห็น
เห็นอะไร
เห็นลำตัวครับ
เห็นตัว
เห็นลำตัว
นี่คือคำบอกเล่าของของทั้งสามท่านที่เข้าหลวงปู่
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เขาไปดูเขาก็กลัวเขาก็ รีบปิดเขาก็จะโงกไปดูใหม่เขาก็เห็นหลวงปู่สนทนากันกับ เอ่อ
พญานาค
เขามองเป็นอย่างนั้นครับเป็นงูใหญ่แผ่เข้ามาต่อหน้าหลวงปู่แล้วก็คุยสนทนากันไม่ได้ทำร้ายหลวงปู่อะไรนะครับเหมือนเราคุยกันอยู่อย่างเงี้ยครับสักพัก
อ๋อเป็นงูใหญ่ เอ๊ะนั่นก็
ก็เขาก็ไป
ครับ
พอเขาไปปุ๊บแล้วก็สามคนนี้เขาก็เข้าไปแล้วก็ไปถามหลวงปู่หลวงปู่เป็นอะไรไหมอะไรเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยด้วยความเป็นห่วงหลวงปู่
อืม อืมเป็นห่วง
เขาบอกอ๋อไม่มีอะไรหรอก เขาให้ช่วย ดูแลถ้ำ